แล้วเครื่องได้ข่าวว่าแตกด้วยนี่พี่ใช่ปะ
ใช่ครับคันนี้เครื่องแตกครับเพราะว่าเพลาไปกระแทกเครื่องครับ
โอ้โหงี้ก็ต้องยกเครื่องถูกปะ
ใช่ครับอันนี้ยกเครื่องครับ
ยกเครื่องเลยโอ้ทุกคนหมดเลยอะท่อทุกอย่างเราต้องรื้อทำใหม่หมดเลยนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ท่อทุกอย่างรื้อทำใหม่หมดเลยครับผมแล้วอย่างเครื่องเบ็ดเสร็จคันนี้รวมแล้วประมาณเท่าไหร่นะพี่
ค่าซ่อมประมาณ3.5 ล้านครับ
ประมาณ3.5 ล้านระยะเวลานานไหม
อาจจะบวกลบนิดหน่อยดูแล้วก็พี่มองประมาณ3 ล้านถึง3.5 ล้านประมาณนี้
อ่าฮะระยะเวลาพี่
พี่ขอเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งโอ้ก็ถือว่าเร็วนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปชม Porsche Cayman นั้นเพื่อนวันนี้ผมก็อยู่ที่อู่ V10 Garage นั้นเพื่อนวันนี้จะไปหาพี่ใหญ่นะครับอ่ะนี่เลยเพื่อนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดู Porsche ตัว Cayman นะคันนี้เอาจริงนะถ้าเกิดมองเผินนะดูเหมือนชนมาไม่หนักแต่ว่าผมให้ดูนี่ เลียวไหม หม้อน้ำทุกอย่างนี่เห็นไหม ไหลเลยนะเพื่อนอันนี้คือแบบสดๆเลยเนี่ย คือพังหมดเลยนะแต่ว่าหลักๆเลยคือคันนี้ มันฟาดครับทุกคนแล้วมันก็นี่เลยเห็นไหม ตัวถังคือแบบบิดเข้าไปเลยนั้นเพื่อนแล้วก็ท่อทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมภายในคือพี่ใหญ่แกบอกว่าภายในนี่คือโดนค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็คือกระแทกไปถึงเครื่องเลยจนเครื่องแตกนั้นเพื่อนคือคันนี้เตรียมยกเครื่องนะแต่ว่าคันนี้ซ่อมเสร็จแน่นอนภายใน1อาทิตย์นั้นเอ้ยไม่ใช่ดิภายใน1เดือนนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตานิดนึงหน่อยเห็นไหม ภายในเอาจริงคันนี้ฟาดมาหนักนะแต่ว่าข้างในอ่ะคือไม่ได้กระทบกระทั่งเลยเพื่อนคือข้างในอยู่ครบเลยนะเบาะแอร์แบ็กทุกอย่างคือไม่ได้โดนอะไรเลยแต่ว่าหลักๆก็คือจะโดนแค่ตรงนี้เนาะเนี่ย จะโดนแค่ตรงนี้เพื่อนโอเคเดี๋ยวอีก1เดือนเดี๋ยวมาดูที่ว่าคันนี้จะซ่อมออกมาแล้วจะประมาณไหนเพื่อนโอเคใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไป
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านแต่งรถสำหรับสาวก Honda กันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะขับ Honda Accord G10 หรือว่า Civic FE Civic FC หรือว่า Civic FK หรือว่ารุ่นไหนของ Honda ทางร้านธัญญาออโต้มีของแต่งครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งล้อเบรกยางโช้คท่อ หรือว่าจะแปลงหน้าจาก Civic FE เป็นตัว Civic Type R หรือจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีครบทุกอย่าง และที่สำคัญ ช่างที่ธัญญาออโต้ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถ Honda มากกว่า 25 ปี และยังเป็นอดีตช่าง Honda ทุกคน เรื่องการถอดประกอบมั่นใจได้ 100%และยังมีบริการรับส่งรถลูกค้าที่เอามาแต่งที่ร้านธัญญาออโต้อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงจูนพร้อมขึ้น dyno และยังมีชุดแต่งคาร์บอนแบรนด์ NK อีกด้วย และยังสามารถสั่งของแต่งแบรนด์ระดับโลกได้อีกด้วยนะครับ และใครที่สนใจอยากจะแต่งรถที่ธัญญาออโต้นะครับ ผมจะขึ้นเพจ Facebook ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทักไปสอบถามราคาของแต่งกันได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญราคาพิเศษแน่นอน
ไปครับทุกคนไปชมเจ้า Porsche Cayman กันแล้วผมไปหาพี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาบุก V10 Garage อีกแล้วเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
ครับผมวันนี้ขอมาดู Porsche Cayman หน่อยคันนี้เห็นพี่ใหญ่ส่งรูปมาให้ผมได้ข่าวว่าหนักอยู่ถูกไหมพี่คันนี้
คันนี้เป็น Cayman 718 นะครับก็เป็นป้ายแดงอยู่เลย
ครับผม ครับผม
ก็หมุนครับ
หมุนแล้วฟาดอะไรพี่ใหญ่
หมุนฟาดและปีนฟุตบาทครับก็คันนี้ก็ค่อนข้างหนักเลยครับ
ครับผมค่อนข้างหนักเลยเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงบอกเลยเลียวมากทุกคนเนี่ยเห็นไหม คือน้ำกำลังหยดอยู่เลยทุกคนดูดิ
พอดีรถเพิ่งลงครับ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนอย่างด้านหน้าเขาโดนอะไรมาบ้างเนี่ยพี่ใหญ่
ข้างหน้าพวกหม้อน้ำรังผึ้งแอร์เสียหมดนะครับ
อ่าฮะ
เสียหมดแล้วก็กล่องด้านหน้าเนี่ยครับก็บิด
ครับผม
เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเดี๋ยวพี่เปิดกล่องให้ดูครับ
ได้เลยทุกคนดูเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยน้ำกำลังหยดออกมาเลยนะเพื่อนบอกเลยเลี้ยวมากเดี๋ยวดูภายในนิดนึง
กล่องตัวนี้ข้างล่างถูกกระแทกขึ้นมาครับ
ครับผม
ก็ต้องเปลี่ยนกล่องครับ
กล่องเปลี่ยนกล่องแต่ว่าไม่ถึงฝั่งนี้เนาะพี่เนาะ
ไม่ถึงครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเลาะกล่องออกมาเปลี่ยนครับ
ไม่ถึงฝั่งนี้ อ๋อครับผมมันเข้าตัวถังไหม
โอ้เละครับคันนี้เข้าตัวถังเละมากเลยครับ
เละเลยใช่ไหม ครับผมด้านหน้าโดนขนาดนี้แล้วด้านข้างขนาดไหนพี่ใหญ่
เดี๋ยวเรามาดูครับโครงสร้างตัวถังคันนี้บิดทั้งคันครับ
บิดทั้งคันเลย
บิดทั้งคันดูจากตรงนี้ได้เลยครับ โครงสร้างนี้เข้าไปนะครับแล้วโครงสร้างอลูมิเนียม เละครับแล้วรถมันซับแรงครับมันเลยโยขึ้นหมดเลย
ครับผม ครับ อ๋อก็คื
โยทั้งคันครับคันนี้
อไอ้ฝั่งเนี้ยรับแรงกระแทกกันเต็มเลยนะเพื่อน
ใช่ครับใช่
อ๋อคือตรงนี้คือแบบเขาบิดเข้าไปเลยอ่ะทุกคนดูดิ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้เราซ่อมยังไงอ่ะพี่
รถคันนี้เนี่ยเราก็ขึ้นแท่นดึงนะครับแล้วก็วัดตามมาตรฐานโรงงานแต่คันนี้
อ่าฮะ ครับ
ต้องเน้นการวัดสามมิติเพราะว่าตัวถังมันบิดเราต้องวัดด้านบนด้วย
ครับผม อ่า ครับผมแล้วอย่างนี้เราจะทำไงพี่เคาะออกมาหรือว่ายังไงดึงออกมาเหรอ
ซุ้มโช้คเข้าครับ เปลี่ยนครับ
อ๋อเปลี่ยนเลย
ดึงออกมาเพื่อให้ได้มิติเดิมก่อนแล้วจะได้ทำการเปลี่ยนครับ
อ่าฮะ อ๋อครับผมครับผมก็คือเข้าไอตัวถังนี้เลยนั่นเพื่อน
ใช่ครับ
ครับผมแล้วเครื่องได้ข่าวว่าแตกด้วยนี่พี่ใช่ปะ
ใช่ครับคันนี้เครื่องแตกครับเพราะว่าเพลาไปกระแทกเครื่องครับ
โอ้โหงี้ก็ต้องยกเครื่องถูกปะ
ใช่ครับอันนี้ยกเครื่องครับ
ยกเครื่องเลยโอ้โหทุกคนดูดิไอฝั่งนี้ข้างในนี้กระทบไหมเนี่ยพี่
กระทบหมดครับ
กระทบหมดเลยท่อทุกอย่างต้องเปลี่ยนถูกป่ะพี่
ใช่ครับคัสซีเข้าหมดนะครับคัสซีด้านหลังเข้าหมด
โอ้โหทุกคนหมดเลยอะท่อทุกอย่างเราต้องรื้อทำใหม่หมดเลยนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ท่อทุกอย่างรื้อทำใหม่หมดเลยครับผมแล้วอย่างเครื่องเบ็ดเสร็จคันนี้รวมแล้วประมาณเท่าไหร่นะพี่
ค่าซ่อมประมาณ3.5 ล้านครับ
ประมาณ3.5 ล้านระยะเวลานานไหม
อาจจะบวกลบนิดหน่อยดูแล้วก็พี่มองประมาณ3 ล้านถึง3.5 ล้านประมาณนี้
อ่าฮะระยะเวลาพี่
พี่ขอเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งโอ้ก็ถือว่าเร็วนะ
มันก็เสียเวลาในเรื่องเครื่องยนต์ครับ
ครับผมนี่นะเพื่อนก็คือฝั่งเนี้ย
ไปหมดครับ
ไปหมดเลยตรงเนี้ยไปหมดเลย
โครงสร้างหลักของรถยนต์เสียหายหมดครับคันนี้
ครับผมแต่ว่าด้านกันชนท้ายทุกอย่างยังอยู่เดิมเนาะพี่เนาะ
สภาพนอกอยู่เดิมแต่ข้างในหูฉีกขาดหมดครับ
อยู่เดิม อ๋อก็คือคันเนี้ยโดยนอกอ่ะคือมันไม่ได้โดนอะไรนะเพื่อนแต่ว่าหลักๆคือมันโดนตรงเนี้ย ก็คือมันฟาดเข้าไปเลยนะเพื่อนแล้วคือแบบมันกระแทกเข้าไปโดนตัวเครื่องถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อครับผมครับผมเนี่ยตรงเนี้ยข้างในเนี้ยน่าจะหนักสุดเลยนะเพื่อนตรงเนี้ยคือเครื่อง Porsche มันจะอยู่ส่วนตรงนี้ถูกไหมพี่
อยู่กึ่งกลางครับรุ่นนี้จะอยู่กึ่งกลางครับ
กึ่งกลาง อ๋อผมขอดูได้ไหมนิดนึง
มันจะไม่เห็นเครื่องครับ
อ๋อโอเคโอเคข้างในก็จะประมาณนี้ภายในก็จะเป็น
เดี๋ยวพี่จะ
สีแดง
แง้มให้ดูครับ
อ่า
เครื่องอยู่ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้โอเค
ตำแหน่งที่เขาโดนคือเครื่องยนต์เต็มๆเลย
ไอ้นี่กล่อง ECU ป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับตัวนี้กล่องเครื่องยนต์ครับ
กล่อง เครื่องยนต์โอเคโอเคอ๋อโอเคมันมองไม่เห็นเครื่องนะเพื่อนแต่ว่า จากภาพรวมแล้วคือเข้าเครื่องแน่นอนแตกแน่นอนถูกไหมพี่
แตกครับแตกครับ
แตกแน่นอนโอเคอันนี้คือเราสั่งเครื่องมาแล้วถูกไหมพี่ใหญ่
ก็สั่งนะครับใช่ครับ
สั่งมาแล้วครับผมอีกเดือนหนึ่งเจอกันแล้วกันเนาะพี่ใหญ่เนาะ
ได้ครับได้
ครับผมแล้วคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ใหญ่
คันนี้ก็เป็น718ตามปกติแต่ทีนี้เนี่ยคันนี้พิเศษก็คือ ชนมาป้ายแดง
ชนรถป้ายแดง
เพิ่งออกปุ๊บชนเลยครับ
ใช่หรอ แสดงว่าคันนี้เป็นรถใหม่ถูกไหมพี่ใหญ่เป็นรถใหม่โอ้โหวิ่งไม่กี่โลด้วยนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมไปดู
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ท่อทุกอย่างก็คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่ว่าภายในรู้สึกว่าจะไม่เป็นไรเนอะพี่เนาะใช่ไหม
ภายในเป็นไม่เยอะครับไม่เยอะ
ข้างในก็คือเป็นสีแดงก็คือเราไม่ได้โดนอะไรเลยนะเพื่อน
คือไม่โดนอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่ามันโดนจุดหลักคือเครื่องยนต์กับตัวถังไงครับ
อ๋อครับผมหลักๆก็คือทำเครื่องกับทำตัวถังถูกไหมพี่ใหญ่
คันนี้ยากที่สุดก็คือตัวถังเพราะว่ามันเข้าซุ้มโช้ค
อ่าฮะ
ซุ้มโช้คเนี่ยเราต้องวัดสามมิติในการวัดสามมิติก็คือมันจะเป็นแท่นขึ้นมาแล้วก็วัดความสูงของซุ้มสองข้างครับ
อ่า ครับผมโอเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากที่อู่ V10 Garage นิดนึงพี่ทำอะไรบ้าง
คือทาง V10 Garage เนี่ยครับทางเราเนี่ยจะเน้นงานตัวถังเป็นหลักและเน้นซ่อมซุปเปอร์คาร์และเน้นทำงานที่คนอื่นเขาไม่ทำใครทำไม่ได้พี่ใหญ่ทำได้ใครอยากได้อะไรเกี่ยวกับรถพี่ใหญ่จัดการให้ได้ครับหรือ
ครับผม ครับผม อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผม
มีปัญหาเกี่ยวกับประกันภัยติดต่อเราได้เรายินดีเป็นตัวกลางและประสานเพื่อให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่ต้องการครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวขอดูอูรุตนิดนึงได้ไหมพี่
โอ้อุรถนี่รอคิวอยู่เลยครับ
ครับผมอูรุตนี้รอทำอะไรนะพี่
รอขึ้นแท่นครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าลูกค้าอุรุตอ่ะคือเขาไม่ได้เร่งมากทีนี้เนี่ย
ครับผม อ๋อไม่รีบไม่รีบ
คือตอนนี้คือลูกค้าที่เข้ามาทำงานด่วน5 วัน
อ่าฮะ
7 วันเยอะมากครับ
โอเคครับผมแต่อูรุตเอาง่ายๆเลยคือถ้าทำจริงอ่ะแป๊บเดียวถูกไหมพี่แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็เหมือนกับ Lamborghini คันที่ออกข่าวไปครับ
อ่าครับผมก็คือตอนนี้ของทุกอย่างมัน
ของทุกอย่างมาครบแล้วแต่เพียงแต่ว่าเราโดนแทรกคิวจากรถที่เขาบอกว่าเขาขอความจำเป็นจริงๆ
พร้อมหมดแล้วถูกไหมพี่ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าคันเนี้ย คือของมันมาแล้วเพื่อนก็คือรอให้ทางพี่ใหญ่ว่างเสร็จแล้วน่าจะแป๊บเดียวนะพี่หน่อย โอเคได้เลยพี่ใหญ่วันนี้ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่นะเพื่อนวันนี้ก็พามาชมนะ Porsche ตัว Cayman นะเพื่อนคันนี้ก็หมุนแล้วก็ไปฟาดมานะเป็นไงหนักไหม ก็เป็นว่าเดี๋ยวคันนี้อีกสัก1 เดือนเดี๋ยวมาเจอกันแล้วกันเนาะว่าสภาพที่เพื่อนๆเห็นนะที่ด้านข้างมันบิดเครื่องแตกเงี้ยพอซ่อมไปแล้วผ่านไป1 เดือนแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองมา test กันมาดูซิว่า handling ทุกอย่างการขับขี่รถมันจะยังเหมือนรถเดิมหรือเปล่านั้นเพื่อนโอเคประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะคลิปประมาณนี้เนาะ ก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย